สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายฝันแบบการสุ่มความฝันประจำรายวันของเดือนธันวาคม ที่คนฝันเยอะที่สุดในรูปแบบเขย่าฝันทำนายเลข ตามสไตล์ใบไอ้ฉิง ขอเขย่าคำทำนายสักครู่ค่ะ
พร้อมแล้ว รับคำทำนายเลยค่ะ คำทำนายประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือ เรือ ฝันว่าได้นั่งเรือไปสู่มหาสมุทรอันกว้างขวาง ทำนายว่า จะทำการใดจะเป็นผลสำเร็จ การเสี่ยงโชคก็จะได้ผลสมมุ่งหมาย เลขส่งเสริมบุญ สองห้า สองสาม ห้าสาม สองห้าหก สองสามห้า สามห้าสาม